สวัสดีครับพบกันกับรายการซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กกับช่างโฮวันนี้เราจะมาดูพัดลม Hatari รุ่น HT-7774 สไลด์จัมโบ้กันนะครับอาการคลางเบาๆสำหรับใน EP แรกนี้เราก็จะมาลองตรวจเช็คอาการกันในเบื้องต้นจะประเมินอย่างไรว่าอะไรมันเสียเราทำได้ด้วยวิธีใดตามมาดูในคลิปกันครับ เอามือข้างหนึ่งจับไว้ที่หัวกะโหลกมอเตอร์นะครับอีกข้างหนึ่ง เราก็มากดที่สวิตช์นี่นะฮะเอานิ้วใดนิ้วหนึ่งกดปิดไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็กดปิดและเปิดปิดและเปิดนะครับ เราจะรู้สึกได้ว่ามีอาการคลางเบาๆที่มือ อาการคลางเบาๆแบบนี้เป็นได้ประมาณ3อย่างอย่างแรกคือแกนเนี่ยฝืดมากคลางเบาเท่าไหร่เนี่ยยิ่งฝืดเยอะเท่านั้นประการที่2 capacitor เสื่อมถ้าไม่หมุนเลยเนี่ยแสดงว่าค่าเนี่ยเหลือไม่ถึง1ไมโครแล้วนะฮะอาจจะเหลือแค่ 0.1 0.2 นะครับไมโครซึ่งถือว่าน้อยมากจนไม่สามารถที่จะผลักให้โรเตอร์เนี่ยหมุนได้และประการสุดท้ายนะครับก็คือมอเตอร์มันช็อตรอบผลักมอเตอร์ไปไม่ได้แล้วนะครับได้แต่มีคลางเบาๆอืดอืดอืดนะฮะอาการคลางเบาเนี่ยก็จะเป็นได้3อย่างเราก็จะมาดูกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเริ่มจากการจับแกนเปล่าๆหมุนดูก่อนโดยการถอดตะแกรงถอดใบพัดออกให้หมดนะครับแล้วเราก็จับแกนเปล่าๆเนี่ยหมุนดูเพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยถ้าเราจับหมุนไม่พร้อมใบพัดด้วยเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะสัมผัสไม่ได้เพราะว่าใบพัดเนี่ยมันหนักมันช่วยถ่วงให้เบามือฉะนั้นเราต้องถอดใบพัดออกซะก่อนแล้วถ้าเราจับแล้วเนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้สึกว่าเอ้ยฝืดหรือเปล่าวะก็ไปหาตัวอื่นเอาใบพัดออกให้เหมือนกันแล้วลองหมุนจับดูทีละตัวว่าเอ้ยมันเท่ากันหรือเปล่านะถ้ามันฝืดไม่เท่ากันแสดงว่าอีกตัวนึงอ่ะมันฝืดเรามาดูกันเลยครับ จับดู ฝืดเยอะมากนะครับถือว่าฝืดเยอะมากไม่ต้องถือแล้วฝืดหมุนไม่ไปเลยสรุปนะครับว่าแกนเนี่ยฝืดแน่นอนก่อนที่เราจะแจ้งราคาให้ลูกค้านะครับแล้วก็เปิดมาดู C ซะก่อนว่าค่ามันยังเท่าเดิมอยู่หรือเปล่านะครับมันอาจจะเสื่อมแล้วหรือว่าอะไรบ้างแล้วที่สมควรจะเปลี่ยนเราจะได้แจ้งเข้าไปสักทีเดียวและเราก็วัดโอห์มรวมดูคร่าวๆไปด้วยเลยครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่มอเตอร์ของ Hatari นะครับเป็นมอเตอร์อื่นนะครับแล้วก็ C เนี่ยนะครับมีอาการดูแล้วเนี่ย C เนี่ยบวมแล้วด้วยนะครับบวมแล้วด้วยนะครับ เราจะวัด C นะฮะมิเตอร์ก็จะเสียบอยู่คู่นี้นะฮะคู่นี้แล้วก็ปรับตั้งค่าไปที่ 20U ตรงนี้นะฮะเพื่อทำการวัด C นะฮะ วัด C เราต้องตัดสายออกก่อนนะครับ วัด C นะฮะเราอย่าจับสายสองข้างแบบนี้นะครับ เราจะจับสองข้างแบบนี้นะฮะเราจับได้แค่ข้างเดียวพอนะครับถ้าจำเป็นต้องจับนะฮะ นี่นะฮะแล้วเราก็วัดอย่างนี้ครับ C 2ไมโครได้ 1.97 ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับยังถือว่าใช้ได้อยู่มาวัดค่าโอห์มรวมกันดูเลยครับวัดค่าโอห์มรวมเราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ 2K นะครับ แล้วเราก็วัดไปที่สายที่มันมาเข้า C นี่เลยครับถ้ามันมีขั้ว C อยู่เราวัดคร่อม C ไปได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอันนี้จับได้2มือจับได้ครับ671นะครับ671นะฮะ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ของ Hatari นะครับเราก็บอกไม่ได้ว่าค่าโอห์มมันเท่าไหร่กันแน่แต่ว่าโดยประสบการณ์นะครับจากการสัมผัสที่มือเนี่ยความแรงของอาการสั่นเนี่ยบอกให้ผมได้รู้ว่ามอเตอร์เนี่ยยังไม่เสียสรุปคร่าวๆนะครับดังนี้นะครับตัวนี้แกนเสียนะฮะ C ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น bush เปลี่ยนแกนใหม่เนี่ยถ้าเป็นเปลี่ยน bush เปลี่ยนแกนทั่วๆไปผมก็จะคิดอยู่ที่180 บาทถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นแบริ่งไปเลยนะก็คิดที่250 บาท แต่ว่าผมแนะนำนะฮะว่าให้เปลี่ยนเป็น bush เหมือนเดิมดีกว่า bush เนี่ยได้ความเงียบนุ่มกว่ากันเยอะความคงทนเนี่ยเปลี่ยน bush เปลี่ยนแกนเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันเนี่ยนะครับอายุก็อยู่ได้ หลายปีนะฮะหลายปีนะครับไม่ใช่ว่าแบริ่งมันจะทนกว่าแบริ่งไม่ดีใช้แป๊บเดียวก็เสียแล้วแบริ่งเสียงดังมากกว่านะครับก็แล้วแต่ชอบนะฮะชอบแบบไหนก็ตามนั้นเลยครับ EP หน้าเราก็จะนะครับว่าแกนเสียหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับจะเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนอะไรบ้างก็มาตามต่อกันใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ก็คงลากันเพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดปักหมุดกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ช่างโห้ด้วยครับแล้วเราไปพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ